สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพระคำพระเจ้าเพื่อชาวอีสาน มื้อนี้ผมวีระยุทธต่างใจเย็นสิได้มาอ่านพระคำของพระเจ้าให้พี่น้องฟังครับเป็นสำเนียงภาษาอีสานครับ พระธรรมยอห์นบทที่สอง ต่อมาอีกสามมื้อมีงานกินดองในหมู่บ้านคานาอยู่แคว้นกาลิลีแล้วแม่ของพระเยซู ก็อยู่หันนำ บัดนี้พระเยซูกับลูกศิษย์ก็ได้รับเชิญไปกินดองนำบัดน้ำองุ่นของเจ้าของงานหมดไปแล้วแม่ของพระเยซูก็มาบอกเพิ่นว่าเขาบ่มีน้ำองุ่นให้กินอีกแล้ว พระเยซูก็บอกว่าหญิงเอ้ย บ่แม่นเรื่องแนวที่สิต้องให้ข่อยมายุ่งเกี่ยวนำ มันยังบ่ทันฮอดเวลาของข่อยดอก ที่สิแสดงโตให้เห็น บัดนี้แม่ของพระเยซูได้บอกพวกคนใช้อยู่บ้านนั่นว่า แม่นหยังที่เพิ่นบอกก็ให้เฮ็ดตามเด้อ บัดนี้ตามธรรมเนียมทางความเชื่อถือของพวกยิวในการชำระล้างมลทิน ก็มีโอ่งน้ำหินอยู่หกหน่วยตั้งไว้อยู่หัน แต่ละหน่วยก็ใส่น้ำได้ประมาณแปดสิบ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบลิตร พระเยซูก็เลยสั่งพวกคนใช้นั่นว่าให้ไปตักน้ำใส่โอ่งให้เต็มหมดคุหน่วยเด้อแล้วเขาก็เลยพากันตักเอาน้ำ มาใส่โอ่งจนเต็มเปี่ยม แล้วเพิ่นก็บอกพวกเขาอีกว่า บัดนี้ให้ตักเอาไปให้เจ้าของงานได้เลยเด้อพวกเขาก็เลยเอาไปให้ พ่อเจ้าของงานซิมเบิงน้ำที่พระเยซูได้เปลี่ยนให้เป็นน้ำองุ่นนั้น แล้วก็บ่ฮู้จักว่ามาแต่ไส แต่ส่วนพวกคนใช้ที่ตักน้ำมากะฮู้อยู่เจ้าของงานก็เลยเอิ้นเจ้าบ่าวมาแล้วเจ้าของงานจังเว้านำเจ้าบ่าวว่า ตามธรรมดาไผไผก็เอาน้ำองุ่นอย่างดีออกมาตั้งไว้ให้ไทแขกกินก่อน บัดแขกกินอิ่มพอสมควรแล้วจังคอยเอาแนวบ่ดีแนวบ่แซ่บออกมาให้ตามหลัง แต่ว่าเจ้าค่อยเมียน น้ำองุ่นแซ่บๆอย่างดีไว้จนฮอดป่านนี้เนาะ เหตุการณ์อัศจรรย์แนวนี้ ที่พระเยซูได้เฮ็ด ในหมู่บ้านคานาแคว้นกาลิลีก็เป็นการอัศจรรย์เทื่อแรกที่เพิ่นได้เริ่มแสดงบารมีอันสง่างามของเพิ่น พวกลูกศิษย์ของเพิ่นจังได้เริ่มมีความเชื่อไว้วางใจในเพิ่น ข้อสิบสองแล้วเด้อครับพี่น้อง หลังจากนี้พระเยซูได้เดินทางลงไปเมืองคาเปอร์นาอูมพร้อมทั้งแม่กับพวกน้องชายกับลูกศิษย์ของเพิ่นแล้วเขาได้พักอยู่หัน บ่หลายมื้อ บัดนี้มันใกล้สิฮอดเทศกาลฉลองครบรอบมื้อพระเจ้ากู้ชาติของคนยิวหันแล้ว พระเยซูก็เลยขึ้นไปเมืองเยรูซาเล็ม แล้วอยู่ในบริเวณวิหารหันเพิ่นก็ได้เห็นพวกคนค้าขายงัว มีทั้งแกะกับนกพิราบ แล้ว ก็มีคนหับแลกเปลี่ยนเงิน ที่เขาพากันตั้งเฮ็ดธุรกิจอยู่หัน พระเยซูเลยเอาเสือกมาเฮ็ดเป็นแส้ แล้วก็ไล่พวกเขาออกจากวิหารจนหมด พร้อมทั้ง ฝูงแกะกับงัวของเขา ส่วนพวกรับแลกเปลี่ยนเงินหันเพิ่นก็ได้เทเงินของเขาทิ่มกับความโตะไว้ แล้วเพิ่นได้บอกพวกคนที่ขายนกพิราบว่า ให้ฟ้าวเก็บเอาของออกไปหมดเด้อ อย่าสู่เอาเฮือนของพระเจ้า ผู้เป็นพ่อของเฮานี่ เฮ็ดให้เป็นตลาดค้าขายอีกจักเถื่อเด้อ แล้วบัดนี้พวกลูกศิษย์ของเพิ่นก็ได้คิดเห็นข้อในคัมภีร์โบราณที่เขียนไว้ว่า ผู้ข้ามีความฮ้อนห้นใจ ย้อนเห็นแก่วิหารของพระเจ้าอย่างสุดกำลังของผู้ข้าแล้ว ซึ่งอ้างอิงนะครับจากพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบเก้าข้อเก้าซึ่งพี่น้องสามารถไปเปิดนำหลังเด้อครับเด้อ บัดนี้พวกผู้นำของคนยิวเลยโต้ตอบถามพระเยซูว่า เจ้าสิแสดงการอัศจรรย์อีหยังให้เป็นเครื่องหมายอ้างได้ว่าเจ้ามีสิทธิ์มาจากพระเจ้าให้เฮ็ดจังซี่ได้ พระเยซูเลยตอบเขาว่าม้างวิหารนี่เบิ่งดู แล้วเฮาสิเอาขึ้นมาใหม่ภายในสามมื้อนี้ พวกผู้นำของคนยิวก็ถามต่อว่าพระวิหารนี่เขาใช้เวลาสร้างตั้งสี่สิบหกปี แล้วเจ้าสิเอาขึ้นมาใหม่ได้ตีภายในสามมื้อ แต่ว่าวิหารที่พระเยซูเว้านี่ เพิ่นก็หมายถึงตนโตของเพิ่นเอง ข้อยี่สิบสองครับพี่น้อง จังสั้นในมือทางหน้าหลังจากที่พระเยซูได้เป็นขึ้นมาแต่ตายแล้ว ฮอดตอนนั้นละ พวกลูกศิษย์จังคอย จือความเบ้าที่พระเยซูได้บอกกับเขาไว้ในเรื่องวิหารนี้ เขาก็เลยเกิดความเชื่อถือในพระคำกับในถ้อยคำที่พระเยซูได้เว้ามา บัดนี้ตอนที่พระเยซูไปร่วม เทศกาลงานฉลองมื้อกู้ชาติอยู่ในเมืองเยรูซาเล็มหัน ในช่วงการเลี้ยงฉลองก็มีหลายคน ได้มาเชื่อเพิงในพระนามของเพิ่นบัดเขาเห็นการอัศจรรย์หลายอันหลายแนวที่เพิ่นได้เฮ็ด แต่ส่วนพระเยซูเพิ่นบ่ได้หลงล่มปากของเขา ย้อนว่าเพิ่นฮู้จักนิสัยใจคอของหมดคู่คน แล้วเพิ่นบ่มีความจำเป็นที่สิให้ผู้ใดซอยเป็นพยาน อ้าง เพื่อกันและกัน ย้อนเพิ่นฮู้จักดีว่ามีอีหยังภายในส่วนลึกของจิตใจคน ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องจบไปแล้วครับกับพระธรรมยอห์นบทที่สองเสียงภาษาอีสานนะครับพี่น้องครับ ข้อคิดที่ได้จากพระคำของพระเจ้าที่จบไปนะครับก็คือว่า งานกินดองหรืองานแต่งงาน มีพระเยซู อยู่ในสถานการณ์นั้น เฮ็ดให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป นั่นหมายความว่าถ้าพระเยซูอยู่ในชีวิตจิตใจของพวกเฮาแล้ว สถานการณ์ในชีวิตจิตใจของพวกเฮา สิเปลี่ยนไปหลายปานใดครับพี่น้องฝากไว้ให้คิดเมืองน้ำกันนะครับพี่น้องครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องสุขุสุขคน พบกันใหม่นะครับเด้อกับพระธรรมพี่นะครับพระคำย้อนในบทต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ผมวีระยุทธต่างใจเย็น ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ